กราบไม่สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม 5 T แล้วก็ V นะครับผมอยู่กับ105 TV นะคะ วันนี้นะคะจะมาโชว์ แอปที่ผมใช้ถ่ายอยู่ทุกวัน ทุกเดือนทุกปีทุกศตวรรษทุกชาตินะคะ ครับผม แอปที่ผมใช้ก็คือ แอปนี้นะครับ นี่นะฮะ มันก็จะมีให้เลือกนะฮะอย่างที่ผมเขียนอยู่นี้ก็มาจากแอปนี้นะฮะ ถ้าเรากดตรงนี้แปรงมันก็จะหายไปนะฮะ แล้วแอปนี้นะคะถ้าทุกคนถ่ายวิดีโอเสร็จแล้วใช่ไหมฮะ แล้วก็สามารถตัดต่อตรงนี้ได้ฮะ นี่ฮะสอนวิธีตัดต่อฮะ ต่อไปฮะ
สวัสดีครับ
นี่ฮะ
วันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ
ก็สมมติว่าถ้าผมจะใส่สติกเกอร์ ไปนี่ฮะ แค่นี้ก็ได้
เราจะมา
แค่นี้ก็ได้นะ ประมาณนี้นะคะสำหรับสติกเกอร์ แล้วก็
สวัสดีครับ
ถ้านักเรียนเรียนตัดต่อทุกคนนะคะอยากจะ เขียนอะไรลงหน้าจอนะคะก็ได้เขียนตรงนี้นะคะ ก็นี่นะฮะ นี่ฮะแค่นี้ แล้วก็ทำได้แล้วฮะนี่
มีอะไรมากนะครับ แค่เราจะมา
นี่เลยฮะ แบบนี้เลยฮะ แล้วถ้าเราจะใส่เพลงนะฮะ ก็กดตรงนี้ฮะกดซ้อนเพลงนะฮะแล้วก็กดเพิ่มเพลงฮะแล้ว กดไหนก็กดไปเถอะฮะ แต่ว่าของผมยังกดไม่ได้นะฮะเน็ตไม่ค่อยดีนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ไปหาทำเอาเองนะ
สวัสดีครับ
ผมอันนี้ก็ภาคทับนะฮะ เฮ้ยสวัสดีดอร่า
มีอะไรมาก
นี่ฮะแค่นี้ก็ได้ละ
มากนะครับ
โอเคเดี๋ยวลองดูนะครับว่ามันจะเป็นไง
วันนี้
เฮ้ยสวัสดีดอร่าเห็นไหมฮะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ
ครับ
ผม ส่วน
วันนี้ก็ ไม่มีอะไรมาก
นะฮะ ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ แล้วก็อันนี้นะฮะทรีมฮะ ทรีมนี่ผมไม่เคยทำเพราะฉะนั้นช่างมันนะฮะ แล้วถ้าเราจะกดบันทึกวิดีโอทุกครั้งให้กดตรงนี้นะ ให้กดตรงนี้นะฮะ ที่มันเป็นวงกลม วงกลมและ เอ้ย วงกลมแล้วมันก็จะมีรูปให้กดบันทึกอยู่นะฮะ แต่ว่าอันนี้ผมถ่ายอยู่มันก็จะไม่ค่อยเห็น เพราะฉะนั้นก็ไปทำเองนะ แล้วชื่อแอปก็คือ V ลีโคดิกอะไรไม่รู้นะฮะ ไปหาเอาเองนะฮะ นี่ฮะ เดี๋ยววงกลมไว้ให้ อุ้ย มันนี่เกินไปฮะ เอาใหม่ ฟึบ นี่ฮะ แอปนี้นะฮะ ขอค้างไว้ 10 วินะครับ ดอลลาร์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเคฮะ แอปนี้นะครับ โอเค ไปละ ไปละ บาย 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 บาย